กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชม ทุกนาทีมีค่าจริง ๆ เราไปสนทนากับคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หนีไม่พ้นเรื่องข้าวนะฮะผมยกให้คุณนิวัฒน์ธำรงเป็นรัฐมนตรีข้าวไปแล้วฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณไหนครับคุณวรัตน์ครับ
ค่ะ
เอาประเด็นตามกระแสสักนิดหนึ่งขอโหนกระแสสักเรื่องนะฮะเรื่องคุณภาพของข้าวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนเรื่องของคุณเช็คสุทธิพงศ์คนค้นคนยังไม่สิ้นกระแสความนะฮะก็มีประเด็นเรื่องคุณสารีอ๋องสมหวังมูลที่เพื่อผู้บริโภคนะฮะมาแถลงเรื่องเจอสารเมทิลโบรไมด์ในบางยี่ห้อเกินมาตรฐานอะไรต่อมีอะไร
ครับ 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 ครับ
ผมว่ามันเป็นบริบทของข่าวที่มันทำให้เกิดความอึมครึมนะ ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะ
ครับ
action อย่างไรดีฮะ
ครับก็คืออย่างนี้ฮะ ก็เป็นข่าวออกมาแล้วก็จากเท่าไหร่ฮะ40กว่าชนิดก็มีอยู่หนึ่งชนิดใช่ไหมครับ
อืมครับ
ที่เกินมาตรฐาน
ครับ
ที่ไปพบนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ทาง ที่ดีทางกรมการค้าภายในคงต้องไปดูนะฮะแล้วก็ถ้า
ครับ ครับ
กระทำความผิดก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับ
อืมครับ
อืม
ส่วนเรื่องการตรวจสอบโดยทั่วไปเขาก็ตรวจสอบกันอยู่ตอนนี้มันก็อาจจะมีผมก็คิดว่าอันนี้ต้องไปดูอีกทีในรายละเอียดว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นเฉพาะจำนวนนี้หรือไม่หรือว่ามันเป็นทั้งของบริษัทอันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ถ้าเป็นของบริษัทนี่ก็เรื่องใหญ่แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันเป็นเฉพาะล็อตนี้หรืออะไรเงี้ยแล้วเขามีการควบคุมคุณภาพอย่างไรอันนี้เราคงต้องไปตรวจสอบอีก
เฉพาะล็อตอืม
อืม
ทีนะครับ
อืมอืมนะฮะทีนี้เขาก็งงกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าไอสารตกค้างที่เขาว่านะมันคือเมทิลโบรไมด์จะใช้รมควันเพื่อกันมอดนะฮะปกติเนี่ยเวลาไปเจออากาศสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะระเหยหมดมันจะระเหยหมดมันไม่ควรเจอ
ครับ ใช่ใช่ถูก ถูกถูกอันนี้
แต่คราวนี้เนี่ย
ตกค้างอยู่
ก็เป็นความรู้ที่ผมได้มาเหมือนกันว่าโดนอากาศก็ดีโดน
แต่มันเจอ
อืม
น้ำก็ดีเมื่อจะละลายไปไม่ได้มี
แต่มันเจอ
อืม
มันเจอได้อย่างไร
ก็อันนี้ก็ต้องคงไปตรวจสอบกันไหนครับเพราะว่าคงต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
อืม อืมอืมอืมเพราะมันก็ข่าวเนี่ยผมว่าไปถึงเมืองนอกอยู่แล้วล่ะมันก็คงจะมี
อืม
คือก็จริงๆเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่เราควรจะดูแลอยู่แล้วนะฮะทางกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่นิ่งนอนใจ
ถามกันเยอะ อืม
ก็มีการคือหน่วยงานอื่นที่ช่วยดูอย่างไม่จะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขก็ดีจะเป็นของกรมวิชาการเกษตรก็ดีอะไรเงี้ยเขาก็ดูอยู่
ครับ
นะครับเราคงจะกระชับเรื่องการตรวจสอบดูแลคุณภาพ
อืม
เพิ่มเติมนะครับถ้ามีปัญหาอย่างนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องคุณภาพมาตรฐานสินค้าสำคัญไม่ใช่เฉพาะในประเทศกับต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน
อืม
อืม
นะครับผมว่า
อืมอืม
ผู้ผลิตผู้ค้าเนี่ยก็เข้าใจดีว่าถ้า ถ้ามีปัญหาเรื่องมาตรฐานคุณภาพสินค้าเนี่ยเราก็จะมีปัญหาในเรื่องการค้าขายนะครับ
ครับ
อืม
ครับครับอ่ะกลับไปเรื่องที่หลายคนก็งงอะนะฮะในการควบคุมเก็บรักษาสต็อกข้าวของรัฐนะฮะในโครงการรับจำนำอะนะฮะ ข่าวกระแสหนึ่งบอกว่าคุณนิวัฒน์ธำรงมีแนวคิดที่จะฝังชิปบนกระสอบข้าว
อ๋อครับ
ข่าวอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าจะติดนะบาร์โค้ด
ครับ
บาร์โค้ด
บนกระสอบข้าวเพื่อสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่ากระสอบนั้นมาจากไหนและผ่านอะไรและจะไปอย่างไรประมาณนั้น
ไปอยู่ที่ไหนยังไงแล้ว
ฟังก็งงเอาจริงเหรอครับปฏิบัติได้จริงเหรอครับ
คืออย่างนี้ก็เป็นเรื่องของการดูเทคโนโลยีนะคือเรื่อง
อืม
อืม
การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อจัดระบบงานนะเนี่ยแน่นอนทำแน่นอนนะ
อืมหืม
อืม
อันนั้นไม่มีปัญหาอะไร
อืมหืม
ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมสต็อกสินค้าควบคุม
ค่ะ
ครับ
สต็อกข้าวนะครับ
ครับ
กระสอบคงจะเป็นข้าวสารนะฮะคงไม่ใช่ข้าวเปลือก
อืมหืม มุมข้าวสาร
อืมเน้นที่ข้าวสาร
ก็เป็นข้าวสารเป็นกระสอบ
เน้นข้าวสาร
ค่ะ
กระสอบเนี่ยก็มันมีเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีในต่างประเทศก็ใช้ในบ้านเราก็ใช้อยู่บ้างนะครับเพิ่งเริ่มเข้ามา
อืมหืม ครับ ครับ
อืม
เป็นเทคโนโลยีเขาเรียก RFID นะครับ
อืม RFID
RF RF เหรอฮะ
RFF
F
เป็นเขาเรียก Radio Frequency
อืมหืม
Identification Device นะครับ
อืมหืม
device
อืมหืม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นชิปอันเนี้ยก็คล้ายๆไอ้
ตรวจติดรถที่ตรวจสอบรถด้วยใช่ไหมคะ
คล้ายๆนะฮะ คล้ายๆ ไอ้อะไรชิป ที่ตามการ์ดนะฮะทำนองนั้น
อืมค่ะ
ซึ่งจริงๆสนนราคาก็ต่างไปตั้งแต่2
อ๋อ
บาทจนถึงประมาณ10 บาทเราก็คงเลือกใช้อันที่อะไรนะฮะไม่แพงมากนักนะฮะซึ่งใช้ได้นะครับแล้วก็คือถ้าจะใช้จริงๆการลงทุนก็สำหรับตัวชิปเอง
อืม อืม ค่ะ
RFID เองเนี่ยก็ปีหนึ่งคง
ตัวระบบ
ครับ
ใช้งบประมาณสักไม่ถึง10 ล้านไม่ถึง10 ล้านบาท
อืม
10 ล้านบาท
ค่ะ
ส่วนตัวอ่านเนี่ยก็จะต้องมีในแต่ละโกดังก็ตัวอ่านเนี่ยก็ลงทุนครั้งเดียวรวมเบ็ดเสร็จทั้งโกดังทั้งหลายที่มี
ครับ
ทั่ว
100
ครับ
ประเทศ
กว่าแห่งอะไรตรงนี้ก็ประมาณ10
ครับ
ล้านนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้ใช้งบประมาณมากถามว่า
ครับครับ
จะคุ้มไหมสำหรับการควบคุมสต็อกเพื่อให้รู้ว่า ตอนนี้มีสต็อกเท่าไหร่ไม่ต้องไปนั่งนับนะฮะดูจากอันนี้มันเป็น
อืม รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนยังไงจุดไหน
ก็
รู้ว่ามีจำนวนสต็อกเท่าไหร่ในโกดังนี้อะไรต่ออะไรทั้งหลายก็น่า
อืม
ถ้าสิบ
จะคุ้มแต่ว่าขณะนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ
ถ้ามันใช้ได้ถ้ามันใช้ได้จริง โอเคโอเค
กำลัง
ค่ะ
ยังนะฮะ
อยู่ในช่วงการศึกษาอยู่
นะนะเห็นบอกว่ามีการนำเข้ามาใช้กันบ้างแล้วเหรอฮะ
ก็จริงๆมันมีหลายลักษณะ RFID เนี่ยในบัตร
อืม
อืม
พนักงานนี่ก็มีมันฝังชิป
ครับ
เวลาเปิดปิดประตูเนี่ยก็ใช้อยู่
อืมกรมขนส่งก็ใช้ในรถ
มันมีหลากหลายชนิดนะ
อืม
ติดตามก็รู้สึกจะใช้ของกรมการขนส่งทางบก
ไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะไอ้ ที่คุณทางด่วนเนี่ย
อ๋อฮะครับ
ตัวนั้นจะเป็น RFID
ครับครับแต่ว่าการเอาชิปไปฝังกับกระสอบข้าวสารมันจะทำอย่างไรมันปฏิบัติได้จริงเหรอฮะยังนึกไม่ออก
นะสำหรับอ่าน คืออย่างนี้วันนี้เนี่ยนะเราต้องจ้างเขาทำกระสอบข้าวสารอยู่แล้ว
อืมก็ให้
อืม
นะครับ
ติดแผ่นนี้
ใบละประมาณ 40-50 บาท
ค่ะ
อ๋อฮะครับครับ
อย่างเนี้ยนะ เติมไปอีก3 บาทสมมติ
อืม
เออติดเป็นตัวที่จะไปติดตามได้
ให้เขาทำเลยเบ็ดเสร็จ
อืมอืม
อืม
แค่นั้นแหละ
อื
อืม
ม
ก็คือขั้นตอนเราจะเพิ่มตั้งแต่ตอนที่เราผลิตกระสอบเลย
ถูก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 ครับผม
ใช่ไหมคะเพื่อจะได้ดูแล้วส่งไปที่ไหนรหัสไหนอะไรยังไงเราก็จะเช็คได้
อ๋อเวลาจะ
ถูกต้อง
อืม
ขนเข้าคลังกลางนั้นมันก็ผ่านเครื่องอ่านสักนิดหนึ่ง
อืมมันก็
ถูกต้อง
มันก็จะบันทึกไว้เลย
จะรู้
ถูกต้องครับ
อืม
อ๋อประมาณนั้นน่ะนะฮะแล้วทีนี้มันจะต้องออนไลน์
ประมาณนี้ กำลังศึกษารายละเอียดกันอยู่ยังไม่ได้สุดท้ายว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อื ม มันจะ
อืม
ทำหรือไม่ทำแต่ว่า
อืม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 
มันเป็นอะไรที่น่าจะพัฒนาได้ถ้าเราจะควบคุมสินค้านะฮะเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ยนะครับ
อืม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  อืม
ผมว่าก็น่าจะลงทุนแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ
อืม ค่ะ
ต้นทุนมันชิปอันหนึ่งนะฮะต่อหนึ่งกระสอบเนี่ยมัน30 บาทเลยฮะ
อะไรนะ
ต้นทุนของชิปที่จะไปฝังกับกระสอบอะนะฮะ
ที่เรา
ใบหนึ่ง
ชนิดที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ราคาประมาณ
ถูกสุดมันเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ3 บาท
อันนี้คือถูกสุดใช่ไหมคะ
ไม่ถูกสุดมีถูกกว่านี้
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอ
นี่สามบาทเท่านั้นเหรอฮะ
และมีแพงกว่านี้ ชนิดที่ใช้ได้คิดว่าใช้ได้ดีเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม
3 ถึง
อืม
4 บาท
3 ถึง
ต่ออัน
4 บาทต่ออันนะฮะกระสอบหนึ่งก็ใช้อันเดียวนะฮะ
เออ ใบเดียวอืม
ครับผม
แล้วข้าวสารในสต็อกของรัฐเนี่ยมัน
มีกี่กระสอบ
กี่ กี่ล้านกระสอบฮะ
คือปีหนึ่งเนี่ยนะฮะเราก็จะผลิตข้าวสารนะครับได้ประมาณสักเดี๋ยวกันนะ
มหาศาล
ข้าวเรามีข้าวเปลือก ปีหนึ่งคิดว่าข้าวสารประมาณ12 ล้านกระสอบ12 ล้านตันหรือ15 ล้านตันเป็นอย่างสูงนะฮะ
อืม
อืม
ข้าวสารนะ
ค่ะ
อืม
ก็ ตันหนึ่งก็เท่าไหร่
1,000 กิโลฮะ
กระสอบใช่ไหม
อืมอืม
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
โอ้ยคำนวณไม่ถูกก็เยอะก็หลายล้าน
120 150ใบ
นะฮะก็คือ
นะฮะ
อืม
เบ็ดเสร็จเนี่ยบอกให้เลยนะฮะไอ้เฉพาะไอ้ค่าชิปเนี่ยที่ว่าเนี่ยไม่เกิน10
อืม อืม
ล้านต่อปี
ต่อปีนะคะ
ต่อปี ต่อปีมันใช้ได้รอบเดียวหรือว่าปีเดียวใช่ไหมฮะ
คือชนิดที่เราใช้เนี่ยเราก็มี2 ชนิดนะชนิดที่ใช้ได้หลายๆครั้ง
ครับ
อันนั้นก็แพงกว่าแต่ถ้า
อืม ค่ะ
อืม
ชนิดนี้เนี่ยก็ใช้ทีเดียว
ใช้ครั้งเดียวก็
อืม
ครับผมก็ไปด้วยขายไปทั้งกระสอบเลย
10 ล้านบาท อืม อืม
ไม่ต้องมานั่งเก็บอีกทีนึงยุ่งยาก
อืม อ
อืมื
มอืมประมาณนั้น
แล้วก็เงินมันก็ไม่ได้แพงมากนะฮะ
ค่ะ3 บาทอืม
อืม 3 บาทนะ3-4 บาทนะก็โอเค
ครับผม
ถ้ามันใช้ได้จริงนะหน้างานนะฮะ
ครับ
เพราะบางทีกระสอบมันก็โยนกันบ้างอะไรกันบ้างสภาพที่เราเห็นมันก็ ก็กระทำกับกระสอบรุนแรงเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ทราบว่าติดชิปเข้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
ความเสียหายอ่านได้ไม่ได้
อะไรประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้เอาละน่า
มันก็ต้องทดลอง
<laughs>
ค่ะ
ตรงนั้นก็คือระบบการจัดเก็บนะการควบคุมสต็อกกันนะฮะกลับมาที่ณวันนี้จริงๆเลยถามตรงๆสต็อกในรูปข้าวสารของรัฐบาลขณะนี้มีอยู่ถึง20ล้านตันหรือยังฮะขณะนี้
ครับ ไม่ถึงนะ
เท่าไหร่17
ตัวเลขจริงๆคือเท่าไหร่คะณปัจจุบัน
เขาพูดกันถึง17ซึ่งตอนนี้กำลังตรวจนับที่ ก่อนผมเข้ามาเขาก็ตรวจนับตอนนี้กำลังเช็คบัญชีกันอยู่นะ
กำลังเช็คบัญชี
อืม
ยังไม่ได้สรุปออกมาผมรออยู่เหมือนกัน
อืมอืมแต่ว่า
อืม
ครับ
มันถ้ามันจะหย่อน17ก็น่าจะหย่อนไม่มากนะฮะ
ประมาณนี้ฮะอยู่ประมาณนี้ซึ่ง
สิบสิบเจ็ดสิบเจ็ด
นะ มัน2 ปีไง2 ปีคุณนาย
17 เท่ากับ
มันขายไปบ้างแล้วฮะ
ครับครับ 17ล้านข้าวสาร17ล้านตันคุณนิวัฒน์ธำรงครับมันเท่ากับยอดส่งออกทั้งประเทศ2ปีเต็มๆเลยนะเพราะว่าปีเราส่งก็ได้7-8ล้านประมาณเนี้ย
อืม อืม
โอ้โห
เคยทำ8 9 10นี่
10เนี่ยมีแค่ปีเดียวฮะ
นะหลายนั่นนะก็
อืม
มันก็จะใช้เวลานิดหน่อยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้สิ่งผิดปกติเพราะว่าเราต้องมี
อืมอืม อืม
หนึ่งต้องมี stock safety อยู่แล้วนะ
อืม
อืม
ข้าวหมดประเทศไม่ได้
อืมโอเคเข้าใจแต่ว่าเก็บสต็อกเท่ากับ2ปีการส่งออกนี่มันในทางการค้านี่ถ้าบริษัทไหนสต็อกของไว้รอขาย2ปีเต็มๆเจ๊งผมบอกได้คำเดียวว่าเจ๊ง
คนไทย เขาคงไม่รอฮะนี่ผมก็ อะไรดำเนินการขายอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าที่ผมเข้ามารับเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ก็เร่งรัดอย่างยิ่งแล้วล่ะที่จะขายให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ขายแบบขายทิ้งกว้าง
อืม
<laughs> ขายทิ้งไก่กว้างนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นั้นก็อาจจะใช้เวลาบ้างแต่เชื่อมั่นว่าถ้าเราช่วยกันทำ
ครับ
แล้วก็ช่วยกันอย่าคุยว่า
ครับ
ข้าวเรามีปัญหาเยอะนักเนี่ยนะฮะก็คงไม่ค่อยมีปัญหาในการขายเท่าไหร่
<laughs> โอเค
แต่ถ้ามีข่าวทุกวันว่าข้าวเสียข้าวเน่าข้าวนู้นข้าวนี้นะ
อืมอืม
อันนี้ก็ประเทศชาติขอให้
มีผลกระทบ
สังคมช่วยคิดถึงประเทศชาติด้วย
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาละครับในชั้นนี้นะฮะมีสต็อกค้างเก่าข้าวสาร17ล้านตันกลมๆจะมีข้าว
โดยประมาณซึ่งไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนฮะ
อืมกำลังตรวจ
จะมีข้าวสารใหม่ตามบัญชีก็คงจะมี17ล้านตันแต่ภาวนาว่าของจริงๆมีครบแล้วกันนะถ้าไม่ครบคุณวัฒน์ธำรงเหนื่อยล้างชามอยู่ได้แหละล้างไม่หมดสักทีเพราะว่าชามให้ล้างเยอะ
อืม
ทีนี้จะมีข้าวสารใหม่โถมมาอีกปีละ12ถึง15ล้านตันก็ขอให้
อันนั้นปีหน้าปีหน้าปีหน้า
เดี๋ยวปลายปีนี้ก็มาแล้วทยอยมาแล้ว
อืม
ขอให้โชคดีฮะคุณที่วัดธำรงฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ขอกำลังใจคุณนายกับคุณอมรรัตน์นะครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
คุณนิวัฒน์ธำรงนะคะบุญทรงไพศาลค่ะ
เอาละครับวันนี้
หมดเวลา